มติเอกฉันท์ครับ แสดงความยินดีด้วยครับ
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งนะฮะ เราจะได้เห็นพัฒนาการของหอการค้าไทยด้วย โดยผ่านข้อบังคับหอการค้า จังหวัดนะครับ
ดิฉันรัชนีวรรณเยี่ยมยอดนะคะ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการ ก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มทะเบียนธุรกิจและอำนวยความสะดวกทางการค้า ก็คือดูแลในส่วนของการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ ถ้าเกิดทาง ท่านทางสมาชิกหอการค้านะคะ มีประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียน นิติบุคคลก็ไม่ว่าจะเป็นจัดตั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่กลุ่มงานนะคะ รวมทั้งก็จะดูแลในส่วนของ มีหน้าที่ที่จะ ดูแลในเรื่องของการยื่นคำขอนะคะ จดทะเบียนของทางหอการค้าด้วยนะคะ อันนี้พอท่านประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องยื่นคำขอไปที่ทางพาณิชย์นะคะ แล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดก็จะรวบรวมนะคะทำเสนอกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพราะว่าท่านนั้นเป็นนายทะเบียนนะคะ ที่จะรับจดทะเบียนให้กับทางหอการค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านสมเกียรติชัยคณารักกุล ท่านดร.สุมาลัยสิริพานิช ขาดไหม ไม่ขาดครบแล้วนะฮะ
ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ครับ เนื่องจากการประชุมคราวที่แล้ว เรามีองค์ประชุมไม่ครบที่จะประชุม สามัญสมาชิกนะฮะ จึงได้เลื่อนการประชุมมาเป็นวันนี้ โดยภายใต้ ข้อบังคับที่ 19.1 นะครับว่าเราจะต้องเลื่อนไปได้ไม่เกิน 15 วัน
2567 โดยผู้ตรวจสอบบัญชีคือคุณวีณา อัศวพิชยนต์ ผู้สอบบัญชีได้รับอนุญาตเลขที่ 9617529/107 งบแสดงฐานะทางการเงินของหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2567
เดิมที ในระเบียบเดิมกำหนดไว้ว่า กรรมการที่ถูกเสนอชื่อทุกคน เป็นคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดหมดเลยไม่ได้มีแยก แต่อันใหม่จะมีแยกว่าเฉพาะบางตำแหน่ง จะถูกเรียกว่าคณะกรรมการบริหาร เพิ่มคำว่าบริหารเข้ามาเดี๋ยวเลือกเอา
ให้มีคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด
ไม่เกิน 50 คน
รวมทั้ง
แต่ไม่น้อยกว่า 30 คนท่านเสนออย่างนี้
30 คน ใช่
เราก็ควรจะ หาความเห็นของสมาชิกให้เสร็จก่อน ว่าจะเอาตามนี้ไหมหรือจะคงไว้
กรรมการหอการค้า เฉยๆ ดังนั้นก็คือ ก็ตัดคำว่า5คนออกนะแล้วก็กรรมการอื่นๆรวมกันก็เรียกว่าคณะกรรมการหอการค้า จังหวัดเท่านั้นเองแล้วก็ มันก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกาศให้สาธารณะ สมาชิกทั่วไปได้ทราบทางเว็บไซต์หรือว่าทางสื่อ อื่นๆของหอการค้าจะเป็นหนังสือพิมพ์ หอการค้าทำนองนั้นนะครับ
แม้แต่ที่ของ ท่านเรืองศักดิ์ อาจารย์เรืองศักดิ์ ผมก็ยัง เห็นโดยภาพ บางทีมันไม่ถึงกึ่งหนึ่งของที่ประชุม ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่ประชุม ถือว่าไม่ได้ประชุมนะครับมันองค์ประชุมไม่ครบถือว่า ประชุมไม่ได้เลย
ที่ผ่านมา โดยมีดร.ถาพรมงคลศรีสวัสดิ์เป็นประธานดำเนินการเลือกตั้ง นะครับ ประกาศนี้อยู่ที่หน้า 39 นะครับ ดังรายนามต่อไปนี้ครับอันที่ 1 นายพงศักดิ์วรวงศ์ซึ่งไม่ได้มานะครับเข้ามาแทนครับดร.ถาพร นายเรืองรัตน์ นายอำนวยนาย มนตรี นางกนิกานายยุทธนานางสาวมนฤดีนะครับหอค้าคนใหม่นะครับเรียนเชิญบนนี้เลยครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่เรา จะทำประวัติศาสตร์ร่วมกันในการที่ จะ ได้เลือกตั้ง ประธานกรรมการหอการค้าร้อยเอ็ดคนที่ 13 ต่อจากท่านเรืองศักดิ์รัตนโภคาสถิตนะครับ ซึ่ง ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ได้ทำผลงานได้ทำชื่อเสียงให้กับ หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดไว้มากมาย เป็นเกียรติประวัติที่ได้รับรางวัล หอการค้ายอดเยี่ยม 4 ปีซ้อนขอให้ปรบมือให้กำลังใจท่านเลย ก็เป็นคนแรกนะครับที่ได้รับเกียรติประวัติอันนี้นะครับผมก็หวังว่า แบบอย่างที่ดี จะทำให้ หอการค้าร้อยเอ็ดมีความเข้มแข็งแล้วก็ได้รับความเชื่อถือจากทางจังหวัด ว่าเป็นองค์กรชั้นนำในเรื่องเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป และ ในวาระนี้ ผมก็ ต้องบอกว่าเราจะใช้ข้อบังคับเดิม ของหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด ดำเนินการเลือกตั้ง ประธานหอการค้าชุดใหม่ ซึ่ง ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ ท่านประธานเรืองศักดิ์ก็ได้แต่งตั้ง คณะกรรมการจัดการเลือกตั้งมีผมเป็นประธานกรรมการและคณะกรรมการตามรายชื่อที่ประกาศ พร้อมกับ ประกาศเชิญชวน สมาชิกสามัญ ที่มีคุณสมบัติ ให้เสนอตัว เข้ารับเลือกเป็นประธานกรรมการ อยากขอเรียนว่าณขณะนี้ มีหนึ่งท่าน ที่อาสาที่จะทำหน้าที่ประธานหอการค้า คนที่ 13 นะครับ ถ้า แจ้งชื่อ คุณนิรันดร์นะครับปรบมือด้วยนะครับ และ เช่นกันนะครับ คุณนิรันดร์ปิยะ อัศดารักษ์นะครับ ทางคณะกรรมการได้ตรวจสอบคุณสมบัติ เรียบร้อยนะครับก็ คุณสมบัติครบถ้วนนะครับมีพร้อมทั้ง คุณวุฒิ ประสบการณ์ แล้วก็ มีความสามารถ ในการ ทำธุรกิจ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความคิดวิสัยทัศน์ที่ดี นะครับจบการศึกษาปริญญาโทจากต่างประเทศด้านเศรษฐศาสตร์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ <coughs> ในที่ประชุมใหญ่แห่งนี้ หากท่าน เห็นว่า ผู้ใด นะครับมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นประธานหอการค้าก็ยังมีสิทธิ์ เสนอชื่อพร้อมกับผู้รับรองอีกอย่างน้อย2ท่าน ได้นะครับ <coughs> ผมก็ อยากจะขอให้ท่าน ได้เสนอชื่อ นะครับว่ามีผู้ที่สมควรที่จะดำรงตำแหน่ง ประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านอื่นอีกหรือไม่นะครับ ก็คงจะใช้เวลาสัก1 นาที นะครับหลังจากนั้น ตามธรรมเนียมปฏิบัติของเราก็จะให้ผู้ที่เสนอตัวเป็นประธานหอการค้าได้แสดงวิสัยทัศน์ นะครับ ไม่เกิน10 นาที นะและก็จะได้ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับต่อไป นะครับคือจะขอมติที่ประชุมเสนอจำนวน คณะกรรมการหอการค้า ชุดใหม่ว่าจะมีอยู่กี่ท่าน นะครับแล้วก็ จะถามที่ประชุมว่า จะลงคะแนนโดยคะแนนลับหรือลงคะแนนโดยเปิดเผย หลังจากนั้นก็จะดำเนินการใช่ไหมครับท่านเรืองรัตน์ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> ไม่พูดไม่ได้ ก็ตามที่แนวทางที่ท่านประธานดำเนินการเลือกตั้งนะครับ ก็คือในเบื้องต้นก็ สามารถ สมาชิกท่านอื่นสามารถเสนอชื่อเพิ่มเติมได้พร้อมผู้รับรอง หลังจากแสดงวิสัยทัศน์แล้ว ก็จะมีการเลือกตั้งลงคะแนน ถ้าไม่มีสมาชิกเสนอให้ขอลงคะแนนลับก็ต้องแสดงโดยวิธีเปิดเผยคำว่าเปิดเผยก็คือยกมือส่วนมากจะใช้ยกมือไม่ได้ใช้ยืนขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีเพียงท่านเดียว ผู้นั้นก็จะได้รับเลือกทันทีนะครับก็ประมาณนี้ครับท่านดร.สมพรครับ
ครับในวินาทีนี้มีท่านใดเห็นสมควร ที่ จะเป็นแคนดิเดตหอการค้า
ขอถามอีกครั้งครับท่านประธานครับ มีสมาชิกท่านใดเห็นสมควรเสนอชื่อ บุคคลอื่น เพื่อสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดปีบริหาร 2568 ถึง 2569 ไหมครับ ถ้ามีโปรดเสนอชื่อครับ นับ10ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขอถามอีกครั้งครับมีไหมครับ เมื่อไม่มีนะครับเมื่อไม่มีก็ เป็นนั้นว่า มีผู้เสนอชื่อและก็เสนอตัวเพียงท่านเดียว ต้องได้รับเสียงรับรองอย่างน้อย2คนในที่ประชุมก่อนครับเชิญท่านดร.ถาวรดำเนินการต่อครับ
ครับ ขอผู้รับรองครับ โอเคครับ ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ก็จะให้ว่าที่ ประธานหอการค้าได้แสดงวิสัยทัศน์ ไม่เกิน10 นาทีนะครับว่า ท่านจะบริหาร ให้หอการค้าร้อยเอ็ด นะเข้มแข็งแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนอย่างไรเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานหอการค้า กรรมการหอการค้า แล้วก็สมาชิกหอการค้าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายนิรันดร์ ปิยะอัษฎารักษ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้จัดการบริษัทร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทจำกัด โรงแรมเดอะไฮเพลสแล้วก็บริษัทในเครืออีก 5 บริษัทครับ เป็นสมาชิกหอการค้าไม่ต่ำกว่า 10 ปีครับ
ทำไมไม่เอาดี
กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในกับต่อหอการค้าที่ผ่านมาคือ 1. การจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต อันที่ 2 คือสนับสนุน เทศกาลอาหารอร่อยปลอดภัยตั้งแต่ครั้งที่ 1 จนถึงปัจจุบัน อันที่ 3 คือ สนับสนุนโครงการถนนคนเดินสาเกตนครครับ วิสัยทัศน์ ต้องการที่จะพัฒนาหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจ ด้วยนวัตกรรมและความยั่งยืน เพื่อให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเมืองแห่งโอกาส และมีความเจริญในด้านเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในอนาคต พันธกิจเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นด้วยการพัฒนาองค์ความรู้ เพิ่มขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการและนวัตกรรม 2. ขยายโอกาสการลงทุนและการค้า โดยสร้างเครือข่ายธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ 3. ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และยั่งยืน ให้เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด 4. ทำงานเชิงรุกในการประสานงานกับภาครัฐ ผลักดันนโยบายและโครงการที่ส่งเสริมเศรษฐกิจ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ 5. ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และสร้างความสมดุลเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ในการนี้ ผมให้คำมั่นว่าผมจะปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทางเศรษฐกิจในทุกมิติ ตามพันธกิจที่แจ้งไว้ข้างต้นแล้ว เพื่อให้เศรษฐกิจของจังหวัด ของเราเติบโตกับยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ก็ทุกท่านได้รับฟังวิสัยทัศน์ ของว่าที่ประธานหอการค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไป ท่านเรืองรัตน์ ครับ ก็จะขอ เสียงโหวตจากสมาชิก สามัญที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ถ้าหากท่านใดเห็นว่า คุณนิรันดร์สมควรเป็นประธานหอการค้าคนใหม่กรุณายกมือครับ มติเอกฉันท์ครับแสดงความยินดีด้วยครับ ก็ เป็นธรรมเนียมผมก็จะให้ทางคุณ เรืองรัตน์ได้สอบถามมติที่ประชุมเกี่ยวกับ จำนวนคณะ
จำนวนกี่คนครับ
ขอเสนอคณะกรรมการหอการค้า จังหวัดร้อยเอ็ดปีบริหาร 2568 ถึง 2569 จำนวนทั้งสิ้น 36 ท่านครับ รวมทั้งท่านประธานครับ
ขอผู้รับรองไหมครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีท่านใดเสนอเป็นอื่นไหมครับ เมื่อไม่มีนะครับแสดงว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้มีคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด36 คนนะครับ ลำดับจากนี้ไปก็เชิญประธานหอการค้าดำเนินการเสนอ คณะกรรมการ ตามระเบียบข้อบังคับต่อไป
นายนิรันดร์ ปิยะสดารักษ์ กรรมการที่ปรึกษา ดร.สุมาลัย สิริพานิช นายเรืองศักดิ์ รัตนโภคาสถิต นายอนันต์ ธนสำริด นางวรินทร์ ศรีแสงปาน รองประธานหอการค้า นายปรีชา อริยสัจพงศ์ นายอำนวย ตันสู นายสมชาย จักรแก้ว นายอาทิตย์ ภูริพันธ์พินโย นางประชิด งามสิริพัฒนกุล นางสาวนฤมล ปิยอัสดารักษ์ นางสาวพิลาพร สมทรัพย์ นายวิสิทธิ์ มงคลศรีสวัสดิ์ นายมงคล โพสายไทย นายมนตรี มนตรีพิลา นายอรุณชัย ชัยธนารักษ์กุล นางจินตนา ชื่นวัฒนา กรรมการเลขาธิการ นายยุทธนา คุณกิติยานนท์ นางสาวสุภาพร ชาญวรกุล นายชิงชัย ปักกะตัง นางสาวณมน ชาญวรกุล กรรมการเหรัญญิกและทรัพยากรมนุษย์ นางวิลาวัลย์ พ่วงเภตา กรรมการประชาสัมพันธ์ นางกนิกา เพียรพิทักษ์ นายทะเบียนและสิทธิประโยชน์สมาชิก นางสาวนฤมล ตั้งภักดี กรรมการปฏิคมและสถานที่ นายพิทักษ์ ภูสกุลธรรม กรรมการบริหาร นางพรพิมล โพธินาม นางดุจเดือน สมัครการ นายประสิทธิ์ หลวงมณี นางราณี ประหยัดรัตนกุล นางจำเนียร สารโคก นายธนา วิสุตานุกูล นายณธรรม เอื้อไพจิตร นายวัชรพจน์ เพียรดี นายอัครเดช อาจนิยม นางสาว วิวัฒนา เย็นวัฒนา และนายวิรุณ มงคลศรีสวัสดิ์ 36 ท่านครับ ขอบคุณครับ
กรรมการหอการค้าชุดใหม่จำนวน 36 ท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปก็จะขอให้ที่ประชุมได้รับรองความประพฤติ ของคณะกรรมการทั้ง 36 ท่าน ครับ